อับดวงตาหมาป่า แววตาเฉียบคมท่ามกลางแสงรำไร หมาป่าเดินอยู่ในป่าร่วงโรย เมื่อมีลูกอ่อน หมาป่าที่โตเต็มวัยต้องล่าเพิ่มขึ้นถึง 50%เพื่อเลี้ยงฝูงของพวกมัน ภาพฝูงไบซันท่ามกลางทุ่งหญ้า ไบซัน สัญลักษณ์ของฮาร์ตแลนด์ หมาป่าจ้องอยู่ที่ฝูงไบซัน เหยื่ออันยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกมัน ลูกไบซันแหมเกิดเพิ่งลุกขึ้นยืนอยู่ข้างแม่ ลูกแรกเกิดเป้าหมายที่อ่อนแอที่สุดในทุ่งหญ้าอันโหดร้ายนี้ หมาป่าตัวเมียเดินลอบเข้ามาในพุ่มไม้ เธออาจจะล้มลูกวัวได้ ถ้าเพียงผ่านองครักษ์ไปได้ หมาป่าหมอบลงต่ำ ดวงตาจับจ้องอย่างมีสมาธิ แม่ไบซันยืนขวางไว้แน่นฟัก หมาป่าหาวเบาๆ แล้วคืบเข้าใกล้ ความเงียบก่อนพายุ เสียงฝืดฟาดของแม่ไบซันดังลั่นชั่วลาน
No contest.
หมาป่าถอยหลบแทบไม่ทัน ไม่มีทางสู้
Bison alone.
หมาป่าถอยช้าๆ สายตายังคงมองลูกวัวที่ปลอดภัยข้างแม่ เธอไม่มีอาวุธพอที่จะต่อสู้กับยักษ์ใหญ่ของทุ่งหญ้าได้เพียงลำ